สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชี่ที่ขายนะคะล็อตใหม่นะคะมือหนึ่งนะคะโอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อ ID Line ที่ชื่อคลิปเลยนะคะขอคนไม่สั่งเล่นนะคะสั่งเล่นขอประจานนะคะก็ลงทะเบียน30 EMS 50นะคะโอเคค่ะ ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ นี่จะเป็นพวก25 บาทนะคะ25 บาท25 บาทนะคะ ก็ตัวแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้นะบอกก่อนว่าอันนี้ติดจองนะคะแล้วอาจจะสงสัยเอามาให้ดูทำไมก็คือจะมาถามนะคะว่า สำหรับใครที่อยากให้ เอามาลดหน้านะคะฝากคอมเมนต์หน่อยนะเพราะว่ามันขายดีมากๆเลยนะคะก็ชิ้นละ25 บาท4อันก็100 บาทนะคะถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนุ่มสโลว์มากๆเลยนะแต่ละอันอะ บันกุเดธามะกับอีโมจินี่ขายดีหมดเร็วมากนะคะลงวันไหนก็ได้วันนั้นอะ ก็25 บาทนะคะสำหรับใครสนใจก็ติดต่อมานะอันนี้เป็นพวก25 บาทหมดเลยนะ โอเคมาดูชิ้นอื่นกันบ้างนะคะชิ้นอื่นนะคะอันแรกก็จะเป็นนี่ค่ะน้องหมีนะคะ25 บาทนะเป็นหมีสีเขียวนะคะ น่ารักแล้วก็ราคาถูกมากๆอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะก็ รีบแอดไลน์มาซื้อกันเลยนะคะ นิ่ม slow มากๆนะคะ เป็นเล็กนี่นะราคาก็ย่อมเยามากๆนะคะ25 บาท ต่อไปนะคะก็จะเป็นปังแผ่นกุเดทามะนะคะชิ้นก็ใหญ่อยู่นะ นิ่มนะคะ ชิ้นละ25 บาทนะคะส่วนมากของที่รับมาล็อตนี้ก็25 บาทหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นของราคาถูกด้วยนะ25 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็น บันแบบอูมามินะคะมี3ชิ้นด้วยกันมี3สีนะคะเป็นสีเขียวนะคะขออนุญาตบีบทุกชิ้นนะคะเพื่อให้ดูความ slow นะคะลูกค้าจะได้รู้ว่ามัน slow หรือไม่ slow นะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล สีเหลืองนะคะ ก็อันนี้ก็เราคิดว่าสีเขียวน่าจะ slow สุดแล้วนะคะก็ชิ้นละ25 บาทนะคะรีบ add ไลน์มาซื้อเลย slow มากๆแล้วราคาถูกมากๆ25 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น bun แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็น bun แบบ แบบ <laughs> ตาแบบยังไงอะแบบ มึนหัวอะไรอย่างนี้นะคะ25 บาทนะคะอันนี้เป็นแบบ love love อะไรอย่างนี้นะคะ25 บาทนะคะขออนุญาตบีบหน่อยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น bun แบบคาวาอี้ปะคาวาอี้ประมาณนั้นนะคะนิ่มๆนะ slow นิดนึง นะคะ25 บาทนะ แล้วก็เป็น mini brush bun อีโมจินะคะมาชิ้นเดียวนะสินค้าที่อย่างที่เห็นก็มีจำนวนเท่านั้นนะไม่มีมาแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องหาดูก่อนว่าจะมีมาอีกไหมนะ 25 บาทนะคะ ไปดูราคาต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นราคา 35 บาทนะคะ อันนี้ก็ติดจองแล้วแต่ว่าเขายังไม่ให้เงินนะคะ ก็ร้านเราขอให้สิทธิ์คนโอนก่อนจ่ายก่อนนะคะ ใครจ่ายมาก่อนก็ได้ไปนะคะ นะคะ ประมาณนั้น สนุกมาก35 บาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ชิ้นแบบมินิรอยัลซอฟนะเนี้ย นี่นะคะ ชิ้นละ35 บาท ใครอยากให้รับมาอีกก็บอกเลยนะ ต่อมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นแบบตาแบบเงินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ มาดูความ slow กันเลย ขออนุญาตบีบเลยนะคะ slow มากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ50 บาท เป็นไซส์กลางนะคะ medium นะ ใหญ่มากๆนะคะ50 บาทนะคะอันนี้50 บาท ราคา50 บาทนะคะ อันนี้50นะคะ สนใจทักไลน์มานะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแซนด์วิช อะไรนะ แซนด์วิช ค่ะเป็นแบบหน้าคาวาอี้อะแซนด์วิชหน้าคาวาอี้นะคะ มีตำหนิเลยนะ มันเป็นถุงขาดจากโรงงานอยู่แล้วนะ ได้มาก็ถุงขาดแล้วอะคือเราไม่รู้ว่ามัน เพราะอะไรนะ แต่ได้มาก็ถุงขาดอยู่แล้ว สโลว์นะคะ นี่ก็จะมีเป็นแท็กนะคะ เป็นแบบปอมปอมปูรินมีบอลเชนสีฟ้านะคะน่ารักมาก ชิ้นใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบ คุ้มมากๆ100 บาทนะคะ อันนี้นะ ก็ใครสนใจติดต่อ ID Line ที่ชื่อคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอคนไม่สั่งเล่นนะคะ สั่งเล่นขออนุญาตประจานนะคะ โอเคค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสกุชี่ล็อตนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย